นี่จะเป็นดวงคนโสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ใครกันที่กำลังจะเข้ามาเขย่าหัวใจของคุณ ใครกันที่จะกำลังจะทำให้คุณใจเต้นแรงอีกครั้งหนึ่ง เขาคนนั้นจะใช่คนที่คุณคุยในตอนนี้ไหม หรือใช่คนที่เดินผ่านคุณไป หรือเป็นใครบางคนที่คุณอาจจะเคยแอบชอบแอบปลื้มหรือเปล่านะคะ หรือว่าตัวตนของเขาคนนี้จะเข้ามาในช่วงใด รูปร่างหน้าตาลักษณะแบบไหน จะได้เจอกันในวันเดือนปีอะไร ในบรรยากาศแบบใด วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ The Witch Tarot มาเล่าเรื่องราวกันค่ะ สิ่งใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงนะคะ พลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึง ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ค่ะ สิ่งใดที่คุณจะต้องรู้ขอให้ได้รู้นะคะ สิ่งใดที่คุณจะต้องเห็นขอให้ได้เห็น ขอให้คำทำนายนี้แม่นยำเปรียบเสมือนคุณลูกดวง เป็นผู้หยิบไพ่เองทุกประการเทอญ ขอต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องของเราด้วยค่ะ และขอต้อนรับนะคะคนโสดหรือคนที่ยังไม่มีแฟนเข้าสู่คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครกันนะคะที่จะมาช่วยทำให้ตัวตนของคุณพ้นจากคำสาปความโสดนี้ไปได้ค่ะ เขาคนนั้นจะใช่ใครบางคนที่คุณแอบชอบแอบปลื้ม เป็นใครบางคนที่คุณแอบคุยอยู่ในตอนนี้หรือเปล่า ไพ่อยากบอกอย่างไร อยากเล่ายังไงนะคะ มาดูกันเนาะ พลังงานของภาพของคลิปนี้เป็นแบบองค์รวมนะคะคุณลูกดวง ดังนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงเลย ขอให้คุณลูกดวงทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หรือสำหรับใครที่อยากเจาะลึกนะคะ ในเรื่องราวของดวงนัวคู่คู่ครองนะคะ ใครกันที่จะเข้ามาเป็นบุพเพสันนิวาส ใครกันที่กำลังจะเข้ามาเนาะ เอ่อ คนนั้นเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติหรือดวงของคุณจะมีแฟนในช่วงใด ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้มาได้เลยนะคะ สำหรับโปรคนโสดจะมีอยู่สองโปรนะ คือโปรเนื้อคู่นะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดต้องส่งมาด้วยเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ให้เวลาเกิดไม่สามารถคำนวณได้นะ หรือสำหรับใครอยากเปิดเป็นพลังงานของไพ่คร่าวๆแบบองค์รวมเกี่ยวกับดวงคนโสดนะคะ ก็สามารถจองเป็นโปรคนโสดมาได้เช่นกัน ทั้งสองแบบจะได้รับคำทำนายเป็นข้อความเสียงตอบกลับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เอาล่ะมาดูกันค่ะ สำหรับคนที่เปิดมาเจอไพ่กองนี้ ตัวตนของคุณกำลังจะได้เจอกับใครนะคะ แปดไม้เท้า ได้พลังงานของ The Hermit นะคะ ได้พลังงานของเก้าดาบ และได้ Energy ของไพ่ Eight เอ่อ Queen of Swords นะคะ เป็นการบ่งบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาคนที่เปิดมาเจอไพ่กองนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่เหน็ดเหนื่อยหรือเสียใจมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก อาจจะมีใครเข้ามาก็จริงนะคะ แต่คุณกลับมองว่าการอยู่คนเดียวอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับคุณ ในช่วงที่ผ่านมาความโสดได้สอนให้คุณนั้น เหมือนเป็นคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ เชื่อมั่นในตัวเอง หาเงินเองเก่ง ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวตนของคุณอาจจะเคยเจอความรักที่มันปวดหัวผิดหวังและเสียใจ จริงๆมันมีคนเข้ามานะ แต่ว่าตัวตนของคุณอาจจะรู้สึกว่าบางครั้งการอยู่กับตัวเองคนเดียวมันก็สงบมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะต้องการใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากกว่าที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกปวดหัวประมาณนี้เนาะ ดังนั้นแม่หมอมองว่าในช่วงที่ผ่านมามันเป็นการโสดที่ ตัวของคุณก็ไม่ได้อยากโสดหรอกเอาจริงๆแล้วอะ แต่คุณอาจจะมีมาตรฐานของคุณมากกว่าเนาะว่าถ้าสมมติว่าใครบางคนเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนอยู่กับตัวเองคนเดียว เขาไม่ได้ให้ความสำคัญหรือสนใจคุณมากมายนัก อาจจะเป็นตัวตนของคุณเองที่จะมีแนวโน้มตัดคนพวกนี้ออกไปจากตัวของคุณร่างกายของคุณหรือสิ่งต่างๆของคุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณลูกดวงเป็นคนที่ เหมือนอยู่คนเดียวด้วยอะ ไม่ค่อยได้ออกไปพบไปเจอผู้คนเท่าไหร่ บางคนอาจจะทำงานในสถานที่เดิมๆ นั่งอยู่กับเก้าอี้เดิมๆ สถานที่ที่ไปมาอาจจะมีแค่ออฟฟิศ บางครั้งเบื่ออาจจะเดินปงเดินป่า หรืออาจจะไปตามธรรมชาติ หรืออาจจะอยู่แต่ในห้องของตัวเอง ดังนั้นแนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าคุณอยากมีแฟนคุณต้องเอาตัวเองออกไปยังสถานที่ใหม่ๆ สถานที่ดีๆบ้างนะคะ บางคนอาจจะมีการไปมู อาจจะมีการไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยเหลือบ้างแล้วนะคะ จากพลังงานที่เกิดขึ้นนะ ดังนั้นจึงมองว่าตัวของคุณ อืม น่าจะโสดมาจริงๆนะคะ มีใครเข้ามาก็อาจจะยังไม่ถูกใจนะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ได้ Energy ของ The Devils นะคะ ได้พลังงานของ Queen of Wands ได้พลังงานของ The Magician และ King of the Pentacles ในปี สองห้าหกเก้า นี้คุณจะเจอการมาถึงของใครบางคน ซึ่งอาจจะเข้ามาด้วยลักษณะของการที่พี่ๆในที่ทำงาน เพื่อนในที่ทำงาน หรือคนคนนี้อาจจะเข้ามาจากการทำงานอะไรบางอย่างของคุณนะ อย่างเช่นคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ได้เจอกันในสถานที่เดียวกันกับที่ทำงาน หรือเป็นคนที่ทำงานในแวดวงเหมือนกัน เช่นยกตัวอย่างนะคะ คุณลูกดวงทำ ทำงานเป็นราชการอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกันอะไรแบบเนี้ย ด้วยวิชาชีพด้วยอาชีพ จะทำให้เรากับเขาได้มีโอกาสมาใกล้ชิด มาพบมาเจอกันนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นลูกน้องของคุณ หรือเป็นเจ้านายของคุณ หรืออาจจะเป็นคนในองค์กรของคุณก็เป็นไปได้ รวมไปถึงคุณอาจจะได้เจอหรือพบรักกับใครบางคนนะคะ ซึ่งอาจจะมีไลฟ์สไตล์หรือมีความชอบที่ใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณลูกดวงเป็นคนที่อาจจะกำลังเตรียมสอบสำหรับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มของการติวหนังสือการติวสอบเหมือนกัน มีความคิด มี mindset มี energy มีความเก่งอะไรบางอย่าง อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันค่ะ และที่สำคัญคุณอาจจะได้เจอกับการมาถึงของใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ ชาวลัคนาราศีธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวราศีกันนะคะ เอ่อ ที่อาจจะเข้ามาปั่นป่วนหัวใจของคุณด้วยนะ มองว่าจะมีโอกาสที่จะได้เจอและที่สำคัญ คุณมีโอกาสเจอสายเปย์นะ ถ้าคุณใจเย็นๆเลือกคนดีๆนะคะแม่หมอมองว่าคนคนนี้จะค่อนข้างแลดูมีอายุมากกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างภูมิฐานค่ะไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิงแต่แม่หมอมองว่าหนึ่งเขามีอาชีพการงานที่มันมั่นคงแล้วนะค่อนข้างหาเงินได้ดีนะคะเป็นคนมีทรัพย์สินนะอาจจะเป็นคนมีบ้านรถที่ดินหรืออาจจะเป็นคนที่มั่งมีมาจากชาติตระกูลของเขาเองหรืออาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยด้วยจากการที่เขาอะเคยเหน็ดเหนื่อยนะคะมีน้ำพักน้ำใช้น้ำพักน้ำแรงของตัวเองในการทำมาหากินเนาะดังนั้นจึงมองว่าคุณจะได้เจอกับใครบางคนซึ่งค่อนข้างมีฐานะดีมีความรู้มีความสามารถเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยแหละอาจจะเข้ามาตีสนิทนะคะหรือแบบ เข้ามาส่งพลังงานอะไรบางอย่างทำให้เรากับเขาได้พูดคุยกันเผลอๆคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเข้ามาแล้วแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เห็นถึงความชัดเจนจากเขามากมายอะเราเลยแบบอาจจะไม่ได้ค่อยได้สนใจเท่าไรนะแล้วก็อาจจะมีเพื่อนสาวของคุณคนรอบข้างของคุณอาจจะเป็นคนแบบช่วยเป็นธุระจัดการให้เรากับเขาได้มีโอกาสได้พบได้เจอกันนะคะอะเราอาจจะได้เจอกับใครบางคนซึ่งมาจากเรื่องของงานซึ่งมาจากเรื่องราวพลังงานของคุณกับเขาหรือความสนใจของเขาไลฟ์สไตล์ของคุณกับเขามันใกล้เคียงกันทำให้ได้มีโอกาสได้พบได้เจอและคนคนนี้ค่อนข้างมีความหนักแน่นภูมิฐานแม่หมอรู้สึกว่าเขามาในอารมณ์ที่แบบอยากหาความรักดีๆอะอยากหาคนที่สร้างความมั่นคงไปด้วยกันน่ะเป็นคนเก่งที่ช่วยกันทำมาหากินเขามองหาคนแบบนี้มากกว่าที่จะอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มาเกาะเขากินไปวันๆมากกว่านะคะประมาณนี้เนาะอะทีนี้คนคนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไพ่อยากเล่าลักษณะอย่างไรนะคะ ได้พลังงานของแปดถ้วยนะคะสี่ดาบ นะได้พลังงานของ Judgment และได้เป็น Energy ของ The Strength นะแม่หมอมองว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันนะก็ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะยอมเดินออกมาจากความสัมพันธ์ห่วยๆเก่าๆเดินออกมาจากความรักเดิมๆที่มันเจ็บปวดผิดหวังเสียใจนะเดินจะออกมาจากในอดีตอะไรบางอย่างซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณถูกปล่อยทิ้งปล่อยร้างนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับใครบางคนมาก่อนแล้วเขาจบหรือเลิกรากันมาสักพักนะคะแม่หมอมองว่าคนที่คุณจะได้เจอเป็นคนที่เขาโสดอะมันจะเป็นคนโสดแบบป้ายแดงอาจจะเป็นคนที่กำลังเลิกรากับใครสักคนหนึ่งหรือตัดจบกับใครสักคนหนึ่งต่ำๆไปเดือนหนึ่งแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วเขารู้สึกเข้มแข็งมากขึ้นเมื่อเขาได้มาเจอคุณมองว่าเขาจะชอบใน energy ไลฟ์สไตล์ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนะคะการที่คุณอาจจะเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้นะแล้วเขาเอ่อเมื่อเรากับเขาได้มาเจอกันมันทำให้เราได้เห็นถึงพลังงานของความชัดเจนความมั่นคงค่ะประมาณนี้เลยนะอะมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรสำหรับในเรื่องนี้ Eight of Swords Queen of Cups นะคะแล้วก็ได้ Energy พลังงานของ เออ ได้ไพ่พลังงานของ Page of Wands นะ ความสัมพันธ์นี้แม่หมอรู้สึกว่าไพ่กำลังเล่าอะไรบางอย่างนะ คุณอาจจะได้เจออะกับพลังงานที่เข้มข้นนี้นะ แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นช่วงสิงหาคมเป็นต้นไปก็ได้ ที่เราจะเจอกับการมาถึงของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งนะคะมันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณหันหลังเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้ หรือความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวด และเขาเองก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ เมื่อคุณกับเขาได้มาเจอกัน คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานของความอบอุ่น คนคนนี้จะเป็นคนที่คุณเห็นหน้าแล้วรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด หรือมีความรู้สึกที่แบบมันเหมือนเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะคะ แล้วการเริ่มต้นใหม่นี้จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่มองว่าอาจจะเป็นในช่วงสิงหาคมเป็นต้นไป หรือประมาณ หนึ่งถึงแปด เดือนหลังจากนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆไปได้นะคะ หรือสำหรับท่านใดอยากเจาะลึกดวงหัวใจของตัวเอง ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้มาได้เลยเช่นกันค่ะ ยังไงขอให้ในปีนี้คุณได้สละโสดนะคะ